สวัสดีครับพบกับรายการไรท์สาระกับครูแว่น Outdoor เข้ากล้องเลย ไรท์สาระกับครูแว่น Outdoor นะครับวันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องของ ไปแคมปิ้งพอไปแคมปิ้งแล้วมันก็ต้องมีปิ้งย่างใช่ไหมต้องมีการทำกับข้าวกันบ้างนะครับบางคนสายทำกับข้าวก็จะต้องมีอุปกรณ์ทำครัวไป วิธีที่ไปแล้วดูแบบ cool ที่สุดก็แบบ ซื้อหม้อแบบสวยๆต่อไทเทเนียมแพงๆผมมีขายไหมไม่มี <laughs> ที่ดีแบบมันเป็นหม้อสนามที่เซ็ตมาเลยเป็นเซ็ตอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างนะครับมีบางยี่ห้อของสนามเดินป่าเราก็มีอยู่ที่ร้านแต่ผมกำลังจะแนะนำว่าพี่ ถ้าพี่ไม่ต้องการให้มันเป็น smart life ขนาดนั้นอ่ะมันมีวิธีแบบปกติของผมด้วยนะ ปกติของผมคืออะไร ถ้าเราจะไปแคมปิ้งเตาเนี่ยไอเตาหัวเล็กผมก็มีขายนะครับของ FIRE MAPLE แต่ถ้าเราแบบปกติ ของผมคือเหมือนใช้ชีวิตอยู่ปกติธรรมดาไม่ต้องแบบขึ้นป่าร่องเบาที่สุด จอดรถไปอุทยานแห่งชาติกางเต็นท์เต็นท์ธรรมดาเต็นท์โง่ๆนี่แหละกางเต็นท์ธรรมดาที่มันไม่แพงมาก เตา อย่างเงี้ย เลิกงานกลับมาก็มาผัดกะเพราที่บ้านต่อได้ต้มชาบูกินได้เตาแก๊สเตาแบบมีขนาดนิดนึงนะครับไม่ใช่แบบเล็กมากๆแบบนั้นอันนั้นก็ออกไปต้มกาแฟขึ้นเขาสูงๆไม่ต้องแบกของเยอะแต่ถ้าเป็นสายกิน กินดุนะครับตั้งแคมป์แล้วแดก เอาเตาอย่างนี้สะดวกกว่าแล้วแก๊สก็ไม่แพงนะครับอ้าวพี่แล้วไอ้หม้อสวยๆไม่มีเอาหม้อไงอ่ะ ผมใช้เนี่ย <laughs> ปิ่นโตฮะที่บ้านมีปิ่นโตไหมถ้ามีไปรื้อมาจะได้ไม่ต้องเสียตังค์นะครับปิ่นโตฮะ มันไม่เท่ตรงไหนวะ มันใช้ได้เลยนะเนี่ยมันใส่ข้าวได้มันทำกับข้าวได้ด้วย ผมว่าที่บ้านคุณก็อาจจะมีนะครับลองไปรื้อดู บางทีเป็นทางเลือกหนึ่งซึ่งเราอาจจะไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องเอาเครื่องครัวขนาดใหญ่ไปนะครับเอาปิ่นโตไปปิ่นโตที่ร้านผมมีขาย2ไซส์นี้นะครับฟังดู กวนตีนปะเนี่ยจริง ผมก็มากับปิ่นโตนี่แหละแล้วปิ่นโตทำกับข้าวได้ด้วยนะเพราะว่า body มันเป็น stainless steel นะครับอันนี้ไม่ใช่ล้อเล่นนะเฮ้ย แล้วราคาไม่แพงหลังจากแคมป์เสร็จกลับมากินข้าวที่บ้านได้ต่อเพราะเรากินข้าวปริมาณเท่าเดิม ที่เพิ่มเติมคือเราเปลี่ยนที่กิน เราเปลี่ยนที่กินเราไปตามอุทยานแห่งชาติเราไปปรุงอาหารเปลี่ยนที่ นะครับน้ำพริกน้ำปลาเราก็เอาที่บ้านไปเอาขวดเล็กไปก็ได้ไปซื้อ พอแคมปิ้งเสร็จก็เอากลับมาบ้าน นี่ไง นี่แหละ โอ้พี่มันไม่เท่เลย นี่นำเสนอแบบไม่เท่นะครับนำเสนอกันแบบไม่เท่ถ้าแบบเท่ๆมันก็มีขายไอ้ที่มันราคาจะอาจจะสูงๆหน่อยหน้าตาดีหน้าตาหล่อนะครับ เขาอาจจะสูงๆหน่อย แล้วอย่างเงี้ย ปิ้งผัดไม่ได้เหรอ ได้สิทำไมจะไม่ได้อะ นี่ไง ไอเตานี่เราก็มีขายนะครับเพราะว่าเป็นเตาคุณภาพดีแล้วก็ราคาไม่แพง นี่ นะฮะ เตาคุณภาพดีราคาไม่แพง แกะได้เลยนะฮะ เนี่ยมันก็จะมีขาตั้งมาแบบนี้นะครับผมไปทำรีวิวไปแล้วนะลองไปดู เนี่ยได้ไหมอ่ะต้มผัดแกงทอดหอมอร่อย ในพริบตานะพริบตาเดียวหมด ได้ไหมอ่ะเอาพี่แล้วจะกลับทางไงอ่ะ นี่ไง มีขาย นี่ไง จับเทเข้าไปได้เลย นี่ไง ถูกไตห่า เอาเนี่ยปิ้งย่างได้เลยนะครับหรือคุณจะ ต้มข้าวไหมหุงข้าวไหมถ้าไม่อยากซื้อไป หุงเองเลยเอาแบบเอาครบทุกวงจรเลยทำที่นั่นทั้งหมดทำสดได้หรือข้าวเปล่าคุณจะซื้อเอาก็ได้นะ ที่ไอเซเว่นก็มีอ่ะ เอาเวฟเข้าเวฟไอ้ข้าวเปล่าเป็นถ้วยก็กินได้ทำแต่กับข้าวอย่างเดียวหรือคุณจะหุงข้าวด้วยเชิญ ข้าวต้มก็ได้ โจ๊กก็ได้นี่ไงหนีบยกวางได้เลยไอ้ตัวนี้ดีมากนะครับหาซื้อได้ที่ร้านมีขาย สะใจไหม แล้วกินยังไงอะพี่ นี่ไงช้อนส้อมพับก็มี FIRE MAPLE นี่ ครบเลยนะครับพับได้ วับช้อนมา มีดมา นี่มีดนี่กินแล้วแบบเคลียร์กันไม่ลงก็มีดคนละเล่มลุย เอามีดนี่แหละ แผลจะได้ไม่ลึกหน่อยมันไปไกลโรงพยาบาลอ่ะมีปัญหาเคลียร์กันเลย มึงซ่อมอันนึง ใครได้ช้อนก็ซวยแทงเขาไม่ได้ใครได้ส้อมได้มีดมึงก็สู้คอได้หน่อย ตามนี้นะครับชุดเครื่องครัวราคาไม่แพง ลองมาซื้อได้ที่นี่หรือไอปิ่นโตที่บ้านมีอยู่ลองดู ลองหาดูจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ไปซื้ออะไรเยอะแยะไอเตาเนี่ยเอากลับมากินหมูกระทะที่บ้านก็ได้แก๊สก็มีขายนะครับแล้วแต่นะเลือกใครเลือกท่านอันนี้ผมว่าแม่งสมดุลที่สุดละ สมดุลที่สุดคือถ้าถูกกว่านี้ก็ไปนั่งกินที่อุทยานอ่ะแต่ถ้าแบบพอต้มมาม่ามันๆพอสายแคมป์หน่อยแต่ไม่อยากลงเงินเยอะไม่ต้องอยากซื้อของแพงบ่อยๆแล้วนี่แม่งไปบ่อยได้ด้วยนะแบบเนี้ย ราคาเงินเหลือเพียบเลยไปซื้ออย่างอื่นได้กินเลยตามสำราญซื้อแอลกอฮอล์กินบ้านเบอร์เอาตังค์มาซื้อหม้อแค่นี้พอมั้งที่เหลือซื้อแอลกอฮอล์กิน แม่งในหัวไม่มีอะไรเลยมีแค่นี้สวัสดีครับ